สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกระสาบทั้งหญิงและชายทุกๆท่านเลยนะฮะ วันนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องนำเสนอเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกระสาบ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญกระสาบชนิดราคา1บาทฮะ เป็น1บาทที่ผลิตออกมาใช้จ่าย ในยุค ของในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะฮะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาท ของในหลวงรัชกาลที่9ฮะ ที่จริงแล้วเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2505 เนี่ยผลิตออกมา กันถึงแบบ2แบบนะฮะ เป็นแบบที่ ใช้จ่ายหมุนเวียนในชีวิตประจำวันในยุคปีพ.ศ. 2505 ฮะ แต่อีกแบบนึงนั้นเป็นแบบเหรียญตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะมาชมแบบที่ใช้จ่ายหมุนเวียนผลิตกันออกมาค่อนข้างมากนะฮะ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2505 ด้านหลังเป็นรูปตาแผ่นดินนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาค่อนข้างมากครับ ผลิตออกมามากกว่า800กว่าล้านเหรียญฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะ800กว่าล้านเนี่ย ถือว่า มากมายเลยทีเดียวนะฮะ800กว่าล้านเหรียญเชื่อว่าเพื่อนๆท่านผู้ชม ที่ชม คลิปทางช่องของป.ปลาอยู่เนี่ยมีกันเกือบทุกคนนะฮะมีกันเกือบทุกบ้าน แทบจะทุกครอบครัวเรือนเลยก็ว่าได้นะฮะ แม้ปัจจุบันวันนี้นะฮะเหรียญรุ่นนี้นั้นยังคงมีให้เห็นกันอย่าง มากมายฮะ ทางด้าน เหรียญที่ผ่านใช้นะฮะ ราคาน่าจะอยู่กันที่ 3-5 บาทนะฮะ ถ้าผ่านใช้แต่ยังดูดีนะฮะเหรียญหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 10-15 บาท แต่สภาพดูดีเลยนะฮะสภาพที่แทบจะไม่ผ่านใช้เลยเนี่ยเหรียญหนึ่งน่าจะ ตกอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาท บางที่บางครั้งอาจจะถึงหลักร้อยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชม เหรียญ1บาทปีพ.ศ.
2505เป็นแบบที่2ฮะ แบบที่2นี้เป็นแบบตัวอย่างฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม แบบตัวอย่าง ซึ่งพบเจอกันค่อนข้างยากฮะ พบเห็นกันได้น้อย ย้อนหลังไปประมาณ 4-5 ปี ที่ผ่านมานะฮะเหรียญนี้ มีกระแสค่อนข้างแรงมากเลยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพราะเขาเป็นเหรียญตัวอย่างที่ผลิตออกมาไม่กี่เหรียญเองฮะ แรกๆเลยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม พบเจอกันอย่างไม่กี่เหรียญเนี่ยราคา พุ่งกันเป็นหลักแสนเลยนะฮะ สภาพที่ผ่านใช้แต่ ดูได้ดูดีเนี่ย เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 5-6 หมื่นแล้วนะฮะ แต่ถ้าหากไม่ผ่านใช้เนี่ย เหรียญหนึ่งทะลุแสนเลยนะฮะ นี่เป็นเหรียญตัวอย่างนะฮะแต่ปัจจุบันวันนี้มีการค้นพบกัน ค่อนข้างจะ มากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นก่อนหน้านั้นกว่าจะพบแต่ละเหรียญเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะแรงนะฮะแต่พอมีการค้นพบขึ้นมาอีก สักเหรียญ2เหรียญเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ก็อาจจะราคาตกราคา ลดน้อยถอยหลังลงไปนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมกันนะว่า เหรียญปกติที่ผลิตออกมามากใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนเนี่ย มีรูปแบบอย่างไรทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะและเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นแบบตัวอย่างเนี่ย เขามีรูปแบบอย่างไรด้านหน้าด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆท่านผู้ชมจะได้ชมกันในคลิปนี้นะฮะเพื่อเอาไปเปรียบเทียบ ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้นเป็นเหรียญปกติหมุนเวียน แบบผลิตออกมามาก800กว่าล้านเหรียญหรือว่าเป็นแบบเหรียญตัวอย่างนะฮะ แบบเหรียญตัวอย่างนั้น ราคาไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ทะลุหลักแสนกันเลยทีเดียว เพื่อนๆท่านใดที่ทราบข้อมูลแล้วนั้นก็ จะได้เปรียบไปนะฮะสำหรับเพื่อนๆชาวนักสะสมที่ยังไม่ทราบข้อมูลอาจจะมีหลงเหลืออยู่นะฮะสำหรับ ผู้ที่ยังไม่ทราบข้อมูลที่เข้ามาอยู่ในวงการ สะสมเหรียญ กันใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ ชนิดของเหรียญว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีการผลิตน้อยหายากหรือเป็นเหรียญ ต้นแบบเป็นเหรียญตัวอย่างนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ย้ำเพื่อนๆท่านผู้ชมอีกรอบนะฮะเหรียญตัวอย่าง ปัจจุบันวันนี้ เริ่มกันที่หลัก 5-6 หมื่นเลยทีเดียวนะฮะ ไปจบที่หลักแสน นี่คือราคาของเหรียญตัวอย่างนะฮะ ถ้าหาก วันนี้ยังไม่ค้นพบกันมากไปกว่านี้นะฮะติดตามเรื่องราคาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ชมกันด้านหน้านะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็นเหรียญตัวอย่าง ฝั่งขวามือท่านผู้ชมเนี่ยเป็นเหรียญปกติผลิตน้อยโทษนะฮะผลิตมากนะฮะ800 กว่าล้านเหรียญ เพื่อนๆท่านผู้ชมดูเหรียญตัวอย่างฝั่งซ้ายมือนะฮะ คำว่ารัชกาลที่ 9 อยู่ด้านบนนะฮะ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านล่างนะนี่ตัวหนังสือนะฮะเราจะเห็นมีการแบ่งเว้นวรรคช่องว่างทางซ้ายขวาค่อนข้างจะเท่าเทียมกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ผลิตมากเหรียญปกตินะฮะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครอบงำไปถึงทางด้านบนเลยนะฮะ รัชกาลที่ 9 อยู่ทางฝั่งขวามือนะฮะ นี่คือด้านหลังของเหรียญนะฮะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะเหรียญตัวอย่างฝั่งซ้ายมือเนี่ย สังเกตดูว่า ปลายมงกุฎเนี่ยจะตรงกับยอยักษ์นะฮะ สังเกตดูนะฮะปลายมงกุฎจะตรงกับยอยักษ์ ทางฝั่งขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยจะมีการแบ่งช่องอยู่นะฮะ คำว่ารัฐบาลไทยแล้วจะมีแบ่งช่องว่างนะฮะ บอกพ.ศ. 2505 จะเว้นวรรคระหว่างยอยักษ์กับพอพาน ตรงช่องว่างนั้น จะเป็นปลายมงกุฎนะฮะนั่นหมายความว่ายอยักษ์ไม่ตรงกับปลายมงกุฎ ชัดเจนไหมเพื่อนๆท่านผู้ชม ลองสังเกตดูนะฮะว่าเหรียญที่ท่าน มีอยู่สะสมอยู่นั้นเป็นเหรียญแบบ ปกติ ธรรมดาหาง่ายหรือเป็นเหรียญตัวอย่างที่พบเจอกันเพียงไม่กี่เหรียญนะฮะ ย้ำเพื่อนๆท่านผู้ชมอีกรอบนะฮะดูอีกรอบนะฮะ สังเกตดูนะฮะปลายมงกุฎตรงยอยักษ์ กับปลายมงกุฎตรงช่องว่างนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม หวังว่าคลิปนี้วิดีโอนี้คงจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับ เหรียญกระสาบ1 บาท ปีพ.ศ. 2505 ซึ่งผลิตออกมาตั้งแต่ ยุคในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะผ่านมาหลายปีแล้วนะฮะ สังเกตดูนะเพื่อนท่านผู้ชมเหรียญด้านบนนั้นเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญด้านล่างนั้นเป็นเหรียญปกติธรรมดาซึ่งผลิตออกมามาก เพื่อนๆท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วลองดูนะฮะถ้าหากมีเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2505 ตราแผ่นดินเนี่ยลองไปสังเกตดูนะฮะว่าของท่านเป็นเหรียญแบบตัวอย่างหรือเป็นเหรียญแบบธรรมดานะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยอยากติดตาม ทางช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนี่ยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อนๆท่านผู้ชมฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป.ปลาด้วยนะฮะ วันนี้เวลาหมดเวลาโอกาสหน้าฝาใหม่พบกันใหม่นะฮะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ